สวัสดีครับพี่น้อง ที่ชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็เอา นกฝึกนะครับ เจ้านนแดงนะครับ มาในคอนบ่ายเนาะเมื่อเช้าเข้าร่วมต้นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เหยียบนะครับเจ้าน้องไผ่ ช่วงบ่ายนี้ก็เลยมาออกมาฝึกอยู่สองตัวนะครับ เจ้าสองกุก แล้วก็เจ้านนแดงนะครับ ตอนนี้หมาแล้วครับพี่น้อง ผมใส่อยู่บริเวณ ต้นนี้นะครับ เข้าไปร่วมต้น ได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ แต่เจ้านนแดงเนี่ยเป็นนกที่ ออดนกนะครับ เป็นนกออดไม่ได้เรียก เร่งนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูใต้ต้นครับผม ครับผม ทีแรกตัวหนึ่งเข้าไปร่วมต้นนะครับ ไล่มีตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นี่นะครับผม พอดีวันนี้เอาพะเนียดคอนบนมาครับ ก็บินเข้ามาที่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ บินเข้าไปเหยียบเลยครับผม ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียครับ เดี๋ยวเข้าไป เอานกลงกันครับผม เอาละครับ ดิ้นขนกระจุยกระจายแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับใส่ ต่ำๆเลยนะครับ ปะเนียดคอนบนครับผม มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวนกมาลงดูครับ ครับผม เอานกลงมาดูแล้วนะครับ จากดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นตัวเมียครับ เสียดายมากครับผม ตัวเมียเหยียบก่อนครับ เอาโอเคครับผมเจ้านน นนแดงนะครับ นกฝึกนะครับก็ มาแล้วครับผมเฉลยตัวแรกครับ ติดตามรับชมครับ